สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆกันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับโอ้โหเช้านี้มีข่าวที่น่าสนใจเพียบเลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยเฟรงกี้ เดยองเนี่ยน่าจะเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคนแรกเลยก็ว่าได้นะครับมาฟังกันหน่อยอันนี้เป็นสื่อจากเมืองกระทิงนะครับบอกว่าเฟรงกี้ เดยองเนี่ยใกล้มากแล้วครับลงหลุมผี 80 ล้านยูโรนะครับ รายงานข่าวจากสปอร์ตครับเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังจะได้ตัวเฟรงกี้ เดยองครับไปร่วมทีมหลังทั้งสองสโมสรเนี่ยใกล้บรรลุข้อตกลงกันแล้วนะครับค่าตัวอยู่ที่ 80 ล้านยูโรหรือประมาณ 68 ล้านปอนด์นะครับน่าจะเคลียร์กันได้นะครับ ดาวเตะวัย 25 ปีครับเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของแมนยูนะครับในซัมเมอร์นี้โดยเอริกเทนฮากเนี่ยกุนซือคนใหม่เนี่ยต้องการดึงเฟรงกี้ เดยองเนี่ยมาร่วมทีมอีกครั้งนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ รายงานข่าวก่อนหน้านี้ครับระบุว่าแมนยูเนี่ยยื่นข้อเสนอให้บาร์ซ่าพิจารณาอยู่หลายครั้งแต่ทีมจากต่างดาวอย่างบาร์ซ่าเนี่ยยืนกรานนะครับต้องการค่าตัวของเฟรงกี้ เดยองเนี่ยไม่ต่ำกว่า 75 ล้านยูโรนะครับ ล่าสุดเลยสปอร์ตนะครับสื่อดังจากบาร์เซโลนาเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าข้อตกลงใกล้ได้ข้อสรุปแล้วนะครับที่ 80 ล้านยูโรน่าจะตกลงกันได้นะครับ โดยทางคาเดนาเซอร์นะครับเสริมว่าแม้ทางเฟรงกี้ เดยองเนี่ยไม่อยากย้ายทีมต้องการประสบความสำเร็จกับบาร์ซ่าในอนาคตแต่ด้วยความต้องการทางการเงินของสโมสรเนี่ยบวกกับพลังโน้มน้าวใจของเทนฮากเจ้านายเก่าของเขาเนี่ยถือเป็นเหตุผลนะที่จะเพียงพอทำให้ดีลเนี้ยเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยเฟรงกี้ เดยองครับจะเป็นนักเตะรายแรกของแมนยูในซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้นะครับขณะที่ทางบาร์เซโลนาเองเนี่ยก็จะได้เงินค่าตัวของเฟรงกี้ เดยองก้อนโตเลยนะครับนำไปจับจ่ายเสริมทัพได้อย่างที่ชาบี้เนี่ยอยากต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ชูกุนเด้นะครับเซซ่าอาชปลิเกต้านะครับมาร์กอสอลอนโซหรือแม้แต่แบรนดาโดซิวานะครับ โอ้โหอันนี้คือน่าจะตกลงกันได้นะอันนี้เป็นข่าวจากทางสปอร์ตสื่อดังจากเมืองบาร์เซโลนาเลยนะครับบอกว่าน่าจะสรุปกันที่ 80 ล้านยูโรสำหรับเฟรงกี้ เดยองกับแมนยูนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยืดเยื้อยาวนานครับต้องมารอดูว่าจะเป็นข่าวจริงขนาดไหนเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับประมาณนี้ก็ประมาณได้เลย 80% ได้นะสำหรับตัวผมนะผมว่านะก็มาดูครับว่าอาจจะเป็นนักเตะรายแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ว่าได้สำหรับเฟรงกี้ เดยองนะครับมาดูกันหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับสวีดัสสวัสดีครับ